อะไรนะ ไป แปลเพื่อนพืชให้เป็นปุ๋ย <laughs> แปลวัชพืชหรือเพื่อนพืชให้เป็นปุ๋ย นะซึ่ง ชนิดพืชชนิดหนึ่งก็เป็นเจ้าไก่ให้เมื่อวานนี้จะไก่ให้ โอ้ไก่ให้แปลว่าไก่ร้องไห้นะมันเป็น โอ้โห น้ำมันนี่สุดๆนะ แหลมคม ไปทั่วก้านมันนั่นแหละมีแต่ใกล้ๆโคนมันเท่านั้นที่ไม่ค่อยมีน้ำแล้วมันก็เลื้อยเป็นเถาไปเลย นะโอ้มันจะแก้ไขมันยากมาเลยก็จะเกี่ยวจะมันจะบาดมือจับมันก็ปักมือเลยแหลมคมเจ็บเลยปักมือโอ้โหเจ็บ นะแต่จริงมันต้องมีเคียวที่มีด้ามยาวๆนะมีขอมีเคียวที่มีด้ามยาวๆแล้วค่อยๆลากมันถึงจะได้นะไม่งั้นมันไม่ได้ นะ ไม่งั้นมันโอ้โหบาดมือเลยนะ ไปที่แปลงพ้นทุกข์อาจจะเคยทำเคยตัดมันมาแล้วรู้ซึ้งทราบซึ้งดี นะว่ามันเป็นยังไงนะโอ้โหมันเกี่ยวมือแต่ละทีเกี่ยวร่างกายแต่ละทีดิปึ๊กเดียวมัดเลยนะ <laughs> โอ้ต้องจอดเลยนะเมื่อวานนี้ก็ไปเหมือนกันนะไป พาพี่น้องไปเยี่ยมไปยามไปร่วมกันทำ นะได้ฟักทองมาเยอะเหมือนกัน นะไปเจอฟักทองด้วย ก็พวกเรานี่แหละปลูกไว้นะ โอ้มันยากมันช้า สรุปแล้วมันก็ยากมันก็ช้าหลายท่านบอกเอ๊ะ อาจารย์ทำไมมันเหนื่อยยิ่งกว่าไปขนหินอีกว่างั้นนะ วันก่อนนะไปขนหินกันนะหนักนะขนหินนะ หนักใช้เรี่ยวใช้แรงแล้วโอ้โหหินนี่หนักๆเลยแต่ พวกเรารู้สึกมีกำลังกันดีนะ เอาว่ามีกำลังเนี่ยทำไมอาจารย์ก็เลยบอก ขนหินมีกำลังเพราะอะไร เพราะมันไม่ยากเท่ากับอันนี้มันได้ดั่งใจไงไปขนหินมันก็มีกำลังสิมันได้ดั่งใจเพราะมันทำได้มัน เจอหินขนขึ้นมามันก็ได้ดั่งใจหมาย ขนขึ้นมาได้ดั่งใจหมายพอได้ดั่งใจหมายเป็นไงมันก็มีพลังสิเนาะ ขนก็ได้ดั่งใจหมายเอามาทำรางไร้ท่อมันก็ดักน้ำได้จริงๆดักน้ำได้ดั่งใจหมายรถก็วิ่งข้ามได้อีกโอ้โหสามารถดักน้ำระบายน้ำได้ดั่งใจหมายโอ้มันเห็นผลงานออกมาดีๆเลยเนาะเห็นผลงานออกมามันโอ้โหมีกำลังทำลืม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 นะเพื่อนก็ช่วยกันด้วย โอ้โหก็มีความสุข นะ ก็แรงดีไหม แรงดีมากเลยพอได้ดั่งใจ เสร็จแล้วไปตัดไก่ให้เป็นไงก็ไม่ได้ใช้แรงเท่ากับขนหินนะ ก็มันก็ตัดค่อยๆตัดไปแต่มันตัดยากนะมันก็เหลี่ยมนี้มุมนี้เหลี่ยมนี้มุมนี้ นะส่วนขนหินนี่โอ้โห นะ หนักๆกันเลยแหละนะขนหินนี่หนักๆกันเลยก้อน ก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็เถอะนะหนักทั้งนั้นแหละนะเวลาก้อนเล็กรวมๆกันมันก็หนัก นะ แต่ก็มีพลัง เนี่ยเอาชัดๆนะมันได้ดั่งใจมันสบายใจมันมีพลัง นะ อาจารย์เปรียบเทียบพลังให้เห็น ตอนได้ดั่งใจขนาดงานหนักๆนะเป็นไงเบาเลย มันมีแรงมันมีแรงมันรู้สึกเบา แต่พอไปเกี่ยวไก่ให้เป็นไงมันไม่ไปไม่มานะสรุปแล้วมันไม่ไปไม่มาไม่ไปไม่มา โอ้อาจารย์เดินไปเยี่ยมไปไง พี่น้องบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าไง อาจารย์ ทำไมมันเหนื่อยยิ่งกว่าขนหินอีกก็ว่างั้นนะ มันเพลียมันเหนื่อยยิ่งกว่าขนหินอีก นะนั่นแหละมันจะเพลียจะล้าจะเหนื่อยยิ่งกว่าขนหินแล้วได้มันจะไปหนักอะไรล่ะก็แค่เกี่ยวๆนะค่อยๆเกี่ยวค่อยอะไรไป อาจารย์ก็เลยบอกที่มันหนักนะมันไม่ใช่หนักเพราะงานหรอก มันหนักเพราะใจ ใจมันหนัก มันไม่ได้ดั่งใจ ใจมันหนักมันไม่เร็วดั่งใจหมาย เพราะว่าทีแรกเขาว่ามันจะไปพวดๆเลยนะเนี่ยโมโหเตรียมเลยว่าโอ้ยแค่หญ้านะถอนพวดๆนี่ไปเลยไปเลยลุยๆไปเลย นะไปเจอหนามเขา นะนี่แหละมันทำให้เราได้เรียนรู้สัจจะ พอเจอหนามเข้าไปนี่มันหมดเรี่ยวหมดแรงเลยอ่อนแรงเลย มันไม่ไปไม่มามันไม่ใช่อะไรหรอกนะมันไม่ไปไม่มามันทำแล้วมันก็ช้า มันไม่ได้ดั่งใจหมาย มันไม่เร็วดั่งใจหมาย อย่างนี้เป็นต้นอาจารย์ก็เลยบอกมันเหนื่อยเพราะมันไม่ได้ดั่งใจ ถ้าเรามีความสุขเท่าที่ทำได้แล้วก็รู้ความจริงมันก็ ไม่เหนื่อยหรอกมันก็มีแรง นะก็เลยให้ธรรมะไป นะ เราจะสังเกตได้ว่าขนาดงานมันไม่หนัก งานมันไม่หนักนะไม่หนักเท่ากับขนหินเลยชัดๆเลยเนาะ นะ เกี่ยว ไปเกี่ยวไก่ให้เนี่ยไปตัดไก่ให้เนี่ยหนักเท่ากับขนหินไหม จริงๆแล้วใช้แรงเท่ากับขนหินไหม ไม่เลยไม่ได้ใช้แรงแรงกายแรงกายพูดแรงกาย พูดแรงกายนี่ใช้เท่ากับขนหินไหม ไม่เท่า ไม่เท่า แต่ว่าใช้แรงใจนี่เท่ากับขนหินไหม มากกว่าขนหินอีก นะ ใช้แรงใจนี่ นี่มันชัดๆนะเป็นนักวิทยาศาสตร์สิเปรียบเทียบอันนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าคนจะป่วยยังไงจะแย่ยังไงเนี่ยมันจะเห็นผลชัดมันจะเห็นชัด ใครเขาจะแย่ยังไงเขาจะป่วยยังไง นะเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนเลยอาจารย์ว่าชัดมากๆเลยนะ ชัดที่สุดในโลกละ อันหนึ่ง นะนี่แหละเราปฏิบัติงานไปปฏิบัติธรรมไปด้วยมีปัญญาสังเกตไปด้วยก็จะเห็น จริงๆแล้วไปเกี่ยวไก่ให้เนี่ยนะ หญ้าน้ำต้นน้ำนี่มันไม่ได้ใช้แรงเท่าเพราะมันต้นเล็กๆไม่ได้ใช้ต้นใหญ่ ไม่ได้ใช้แรงเท่ากับขนหินแต่หมดแรงมากกว่าขนหิน ไอ้ขนหินน่ะใช้แรงกายมากกว่าแต่ ปรากฏว่ามีแรงมากกว่า เห็นไหมเห็นผลของใจไหม ขนหินนี่ได้ดังใจ ทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ดังใจหมาย ปรากฏว่าโอ้โหแรงเต็ม นี่ความพอใจความสุขใจ กันเอาแค่ว่าได้ดังใจนั่นนี่ยังไม่ นับอย่างอื่นหรอกนะ เอาว่าใจมันเป็นสุขอ่ะมันพอใจอ่ะ นะเราก็มีพลังที่มากแต่ไม่พอใจเป็นไงพลังมันก็น้อยลง นะยกเว้นเราทำใจได้มันก็ไม่มีปัญหาทำใจได้ก็เบิกบานได้ นะ ทีนี้ก็ นี่แหละนะให้เปรียบเทียบด้านจิตใจ ด้านอื่นๆก็เหมือนกันนะถ้าใจเราสบายจะสบายเพราะได้สมใจหรือสบายเพราะไม่ได้สมใจจะสบายเพราะว่า ล้างใจล้างกิเลสได้ก็แล้วแต่ มันก็จะมีผลคล้ายๆกัน แต่ล้างกิเลสได้นี่มันจะมีผลเยอะกว่ามีพลังโหผ่องใสไร้กังวลยอดเยี่ยมกว่าดีกว่า ดีกว่ายอดเยี่ยมกว่าดีกว่าแน่นอนนะไปทดลองดูเราก็จะรู้ว่าดีกว่าไม่มีทุกข์เจือปนด้วย นะอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือเรี่ยวแรง ก็จะเห็นชัด นะอย่างนี้เป็นต้น นี่เปรียบเทียบด้านจิตใจเนาะ ทีนี้เราก็ไปเปรียบเทียบด้านอาหารต่างๆเวลากินอาหารถูกกันไม่ถูกกัน นะกินอาหารเข้าไป นะ พอกินอาหารถูกกันหรือไม่ถูกกันเนี่ย นะเราก็เปรียบเทียบได้ มันมีผล เราก็จะรู้ว่ามันมีผล เร็ว แรงเท่ากับร่างกายเท่ากับจิตใจไหม ไม่เท่าเนาะกินอาหารถูกกันมันก็ดีมันก็ถูกกันแต่ถ้าถูกกันเนี่ยจริงๆมันก็ยังยากเนาะเพราะว่ามันมีจิตใจเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนาะ มันไม่ได้แยกจิตออกไปได้ มันก็มีจิตที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะ เพราะฉะนั้นตอนกินอาหารเนี่ยเราก็ มันก็จะต้องตรวจสอบตอนกินอาหารถูกกันอาหารที่รู้สึกว่ามันถูกกันเอางี้นะ กินอาหารถูกกันตอนที่เราอารมณ์ดีเป็นไง มันรู้สึกโอ้โหแรงเยอะเลยเนาะ แรงเยอะมากเลย แต่กินอาหารต่อให้ถูกกันแต่ใจเราไม่ดีก็รู้สึกอาหารมันก็กินได้อยู่นะมันอาหารมันก็ รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นโทษเป็นภัยอะไรกินแล้วมันก็ภาพรวมมันก็ทำให้เรา สบายอยู่ไม่ได้เป็นโทษเป็นภัยอะไร เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นโทษเป็นภัยแต่อารมณ์เราไม่ดีเป็นไง นะฤทธิ์ของอาหารออกฤทธิ์ได้มากไหม มันไม่มากเลยเนาะ มันไม่มากเลยมันโอ้แรงก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แต่จะว่ากินไปจะว่ามันโอ้โหมันเผ็ดมันร้อนมันหวานมันเค็มเผ็ดมันทรมานอะไรมากมันก็ไม่ถึงกับอย่างนั้นรสมันก็ไม่ได้ทรมานร่างกายเรามาก ไม่ได้ทรมานร่างกายเรามากหรอกแต่ใจเราเนี่ยมันไม่ดีใจไม่ดี นะ อาหารก็ออกฤทธิ์ได้น้อย แต่พอเราไปกินตอนใจเราอารมณ์ดีเป็นไงโอ้โหออกฤทธิ์ได้เยอะเลยไม่รู้ว่าฤทธิ์ของอาหารหรือฤทธิ์ของใจเนาะ มันเลยแยกไม่ออก ถ้าตอนได้ดั่งใจมันเลยแยกไม่ออกเพราะมันปนกันเลยเนาะ แยกไม่ออก แต่มันจะไปแยกออกตอนไหนตอนเปรียบเทียบกับตอนเราทุกข์กินอาหารชนิดเดียวกันที่ถูกกันนี่แหละโอ้ยองค์ประกอบต่างๆคล้ายเดิม องค์ประกอบต่างๆคล้ายเดิมเลยต่างกันที่ใจเท่านั้นองค์ประกอบของอาหารองค์ประกอบของอะไรอะไร คล้ายเดิมเลย ต่างกันตรงใจเป็นสุขกับใจเป็นทุกข์เป็นไง ใจเป็นสุขเป็นไงแรงดีไหมแรงดีมากเลยใจเป็นทุกข์เป็นไง โอ้โหแรงไม่ดีเลย นั่นแหละฤทธิ์ของอาหาร นะแล้วก็ ตัดใจที่เป็นสุขออกไป <laughs> ตัดใจที่เป็นสุขออกไปก็เป็นตรงกันข้ามเป็นใจที่เป็นทุกข์เป็นไงโอ้อาหารมัน มีฤทธิ์อยู่ขนาดนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็น ว่าโอ้ฤทธิ์ของอาหารเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ก็ทำให้เราอิ่มท้องเนาะทำให้เรามีแรง เราก็จะรู้อ๋อเป็นอย่างนี้ การออกกำลังกายก็เหมือนกัน ออกกำลังกายตอนใจเป็นสุขเป็นไงโอ้โหกายบริหารตอนใจเป็นสุขโอ้มันมีเรี่ยวมีแรงมีชีวิตชีวา แต่กายบริหารตอนใจเป็นทุกข์เป็นไง โอ้โหมัน <laughs> เนาะ หมดเรี่ยวหมดแรงเนาะมันลำบากเนาะทรมาน หรือเราถอนพิษด้วยวิธีการต่างๆด้วยใจที่เป็นสุขด้วยความมั่นใจด้วยใจที่เป็นสุขเป็นไง ฤทธิ์เยอะเลยเนาะ แต่ไปทำตอนใจเป็นทุกข์เป็นไง โอ้ฤทธิ์มันลดลงไปเยอะเลย อย่างนี้เป็นต้น นี่เราจะเริ่มเห็นความจริงของชีวิต มันเป็นเช่นนี้ จิตวิญญาณจึงสำคัญมากเลย หรือการแก้ปัญหาด้วยใจที่เป็นสุขเป็นไง โอ้มันแก้แล้วมันดีเนาะมันต้องมีผลต่อร่างกายทั้งแก้ปัญหาได้ดี แก้ปัญหาด้วยใจที่เป็นทุกข์เป็นไง มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ มันยากยาก ยิ่งใจกังวลมันยิ่ง แก้ปัญหาไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แค่จะหาหมวกหาแว่นตาในหัวนี่ก็หายากแล้วเนาะ อยู่ไหนอยู่ไหนตายแล้ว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  นะมันเป็นไงอ่ะ มันเห็นแว่นตาเห็นหัวได้ง่ายไหมเห็นหมวกได้ง่ายไหม ไม่ง่ายเลยเนาะอยู่ไหนอยู่ไหนนะอยู่ในหัวนั่นแหละนะแต่อยู่ไหนอยู่ไหนอย่างนั้นนะ มันก็หายากยากนะ แต่พอเราวางใจได้เป็นไงไม่เจอช่างมันวะ นะ วางใจได้คลายความทุกข์ความกังวลละตัดมันไปแล้วไม่เจอช่างหัวมันวะไม่ใช้ก็ได้วะ หาใหม่ก็ได้หาไม่ได้ก็ต้องใช้มันเลยเป็นไง หาแว่นตาหาหมวกง่ายไหม ง่ายเลยเอ้ามันอยู่ในหัวเรานี่แหละเนี่ย คำมันอยู่ในหัวนี่แหละมันรู้สึกเลย นะเห็นไหม การแก้ปัญหาด้วย ใจที่เป็นสุขกับแก้ปัญหาด้วยใจที่เป็นทุกข์เนี่ยมันก็ ประสิทธิภาพต่างกันเนาะ มันต่างกันยังไงนะ ในโลกมันมีจริงนะสิ่งเหล่านี้มีจริงในโลก อย่างนี้เป็นต้นนะ แก้ปัญหาอื่นๆก็เหมือนกันนะแก้ปัญหาอย่างกลุ้มใจมันก็ตู้เนาะผิดผิดพลาดพลาด ผิดผิดพลาดพลาดไปได้ยิ่งกลุ้มใจยิ่งผิดยิ่งพลาด ยิ่งประมาท นะ ทำการงานก็ตามนะมันโอ้มันกลัวมันกังวลมันผิดผิดพลาดพลาด เมื่อวานนี้คุยกับพี่น้องขนาดว่าโอ้เก่งๆในการช่วยคนเหมือนกันนะจิตอาสาเรา ในเมื่อวานได้คุยกับพี่น้องในต่างประเทศ นะช่วง 4 โมงเย็นนะก็ออนไลน์อะไรนะซูมอะไรเขานั่นนะก็พูดคุย นะให้ธรรมะให้กำลังใจพี่น้อง แล้วก็รับฟังพี่น้องจิตอาสาในต่างประเทศที่ร่วมกันทำทีวีออนไลน์นี่แหละ นะพี่น้องก็เล่าให้ฟังว่า โอ้มันเป็นไงไม่รู้นะมันออกทีวีอะไรนี่นะไอ้ที่เคยคิดออกมันคิดไม่ออกเลยว่างั้นนะ มันมืดตึ๊บไปหมดเลย <laughs> พูดไปแล้วก็ไม่รู้กี่เทคเลยว่างั้นนะเอ๊ะมันพูดไม่ออกพอจะออกทีวีนะมัน นะแต่พอตอนเราพูดกับ คนธรรมดาทั่วไปไม่ได้ออกทีวีแต่มันพูดได้เป็นฉากๆเลยนะ โอ้ยพูดไปพูดไปพูดไปได้เป็นฉากๆเลยพอจะออกทีวีมันเอ๊ะคำพูดหายไปไหนก็ไม่รู้นะไอ้ที่เคยพูดได้มันพูดไม่ได้มันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้คิดก็ไม่ออกก็ว่างั้นนะ เห็นไหม ใจมีความกลัวความกังวลว่ามันจะไม่ดีเนาะกลัวมันจะไม่ดีแง่นั้นเชิงนี้อยากให้มันได้ดีกลัวจะไม่ดีแง่นั้นเชิงนี้ จริงๆการระมัดระวังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้ามันถึงขั้นระแวงถึงขั้นกลัวกังวลเนี่ยอันนั้นมันนั่นแหละมันเป็นตัวอัตตาที่เราจะเห็นอัตตาที่มันซ้อนอยู่ในจิตของเราที่เราจะได้ภาคเพียรแก้ไข แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ นะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น นะ <coughs> นะมีข้อพร่องข้ออะไรเท่าไหร่อย่างไรแล้วก็แก้ไขไปนะ ก็ เต็มใจรับ แล้วก็แก้ไขไป นะอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็จะต้องทำใจให้มันถูกต้องนะทำดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะมีโอกาสได้ทำดีทำดีเท่าที่เป็นไปได้มันพร่องอะไรอย่างไรก็พร้อมรับ นะพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนพร้อมแก้ไขเท่าที่เป็นไปได้อย่างนี้เป็นต้นนะใจมันก็จะเป็นสุข นะพร้อมรับวิบากร้าย นะชาติใดชาติหนึ่งก็ไปเพ่งโทษใครก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละนะไปบวกความยึดมั่นถือมั่นของเรา ถ้ามันดีเนี่ยจะสุขใจถ้าไม่ดีจะทุกข์ใจยิ่งงานใหญ่งานสำคัญเป็นไงมันยิ่งเห็นกิเลสที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นใช่ไหม ปกติงานไม่ใหญ่ไม่สำคัญเป็นไงความกังวลมันจะมากไหม มันก็ไม่มากมันทำได้ดีไหมทำได้ดี นะถ้าเราไม่กังวลเนี่ยมันทำได้ดีนะ แต่พองานใหญ่งานสำคัญขึ้นเป็นไงความกังวลมันมากขึ้นไหม มันก็มากขึ้นนะมันสำคัญมากเรารู้สึกสำคัญมากความกังวลมันมากขึ้นตกลงมันจะทำได้ดีเท่ากับเราไม่กังวลไหม ไม่เลยนะมันจะไม่ดีเท่าเพราะมันมีความกังวลเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นมากขึ้น มันจะโอ้โหไอ้ที่เคยทำได้ดีทำได้ไม่ค่อยดีแล้ว นะ อย่างนี้เป็นต้น นะ มันเหมือนกันนะขนาดเล่นกีฬาก็เหมือนกันนะ ถ้าเล่นกีฬานี่เราไม่กังวลยิ่งเราเป็นมวยรองไปไงเราไม่กังวลโอ้โหมันเล่นดีดี นะ เล่นดีนะเล่นกีฬาก็นะอาจารย์เคยเหมือนกันนะถ้าเราไม่กังวลเนี่ยโอ้โหเล่นดีมากเลยทำอะไรก็ได้ดังใจนะ แต่พอเรากังวลขึ้นมาเป็นไงยิ่งรักษาแชมป์โอ้นะเป็นไง มันเป็นไงไม่รู้เคยเล่นดีๆมันไม่ดีนะมันผิดผิดพลาดพลาดไงไม่รู้มันกังวล นะอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือ บางทีนะ ตอนแข่งอะไรมาต้นๆนะมันไม่สำคัญเท่าไหร่ มัน ต้นๆมันไม่สำคัญอะไรอะไรเท่าไหร่เนี่ยมันก็เล่นดีมากเลยนะ โอ้โหฟอร์มดีมากเลย มันไม่กังวล ฟอร์มดีมากเลยนะ ตอน อะไรล่ะแค่รอบแรกรอบอะไรเงี้ยนะมันยังไม่ใช่รอบสำคัญนะโอ้โหฟอร์มมันดีมากเลยนะเพราะอะไรเพราะมันไม่กังวลตกรอบกันแล้วไปอะไรกันแล้วไปมันแล้วแถมเป็นมวยโนเนมอีกต่างหากนะฟอร์มดีมากเลยซ้อมมาดีนี่ฟอร์มดีมากเลยนะ มันไม่กังวล นะ พอมันชนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ไปชิงแชมป์สิทีนี้นะ โอ้นะพอไปชิงแชมป์นี่สินะก็ซ้อมมาดีกว่าเดิมอีก <laughs> เป็นไง โอ้ทำไมฟอร์มมันไม่ค่อยดีก็ไม่รู้นะแข้งขามันเป็นยังไงก็ไม่รู้มันสั่นยังไงไม่รู้นะ เนี่ยมันโอ้นะไอ้ที่มันไม่ได้เหมือนที่ซ้อมมาเลยนะ ซ้อมมาดีเชียว แต่พอไป แข่งขันจริงๆมันไม่ได้ดีเท่ากับที่ซ้อมมา เพราะอะไร เพราะใจมันกังวลหรือไม่กังวล มันกังวลนะยิ่งสำคัญมากยิ่งกังวลมาก นี่แหละนะ ความกังวลเป็นเช่นนี้ นะ <laughs> ความกังวลมันทำให้ทำอะไรอะไรก็ลดคุณภาพลงไปหมดนั่นแหละนะ ลดคุณภาพลงไปหมด อันนี้ไม่ได้ไปให้เชียร์ให้เล่นกีฬานะไม่ได้ไปเชียร์นะ กีฬาเป็นอบายมุขแต่เล่าให้ฟังนะ <laughs> ว่าจะทำอะไรอะไรมันก็ ถ้ากังวลเนี่ยมันจะติดขัดไปหมดเหมือนกัน เห็นพลังในจิตไหมว่ามันลดประสิทธิภาพถ้าเรากังวล แต่ถ้าเราไร้กังวลเพิ่มประสิทธิภาพไหม เพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายของปัญญาของการงานใช่ไหมทุกอย่างเลยเพิ่มประสิทธิภาพของทุกอย่างเลยถ้าเราไม่กังวล แต่พอเรากังวลเป็นไง ลดประสิทธิภาพทุกอย่างเลย นะทั้งร่างกายทั้ง ปัญญาความฉลาดอะไรอะไรมันก็ลดลงไปหมดหายไปหมดเลยอย่างนี้เป็นต้น